Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm.
ทดสอบทดสอบ test ทดสอบทดสอบ ได้ยินไหมทดสอบทดสอบ 13 มีนาเวียนมาครบบรรจบ ไปต่อไม่เป็นละ <laughs> ลมมันพัดที่ไม่รู้ว่าดึงมาเลยอะเนี่ย เป็นปุ๊กเลย ไม่หวันกัน พี่กำลังจะบอกว่า 13 มีนาเมื่อ 3 ปีก่อน ใครได้อยู่สมรภูมิรบเดียวกับพี่บ้าง ช่วง Circuit Breaker ในตลาดหุ้นนะ ไม่ใช่ของการไฟฟ้านะฮะที่เป็นคัตเอาท์ลงนี่ไม่ใช่นะ รู้สึกจะ2รอบ3รอบเนาะโคตรมัน โอ้โหเปิดแล้วฮะตอนนี้ <laughs> กำไรเกือบ 200% แล้วฮะตอนนี้กำไรเกือบ200 490,000ฮะ490,000อีกนิดเดียวฮะอีกนิดเดียวไม่ดูกราฟแล้วตอนนี้ดูกำไรอย่างเดียว 200% แล้วฮะตอนนี้ 200% 500,000 แล้วฮะตอนนี้โอ้โห 500,000 เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโนวางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ เป็นสิวกูเป็นตั้งแต่13ยัน30แล้วเนี่ยแม่งยังไม่หายสักทีมันบ่งบอกถึงว่าเราเนี่ยมีฮอร์โมนความเป็นเพศชายที่สูงมากคือทุกวันนี้ยังสับสนอยู่นะว่ามีฮอร์โมนเยอะหรือกูสกปรกกันแน่ <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากคลิปวิดีโอนี้พี่ตั้งใจเทรดเอาม่วนด้วยทุน 300,000 เหมือนเดิม <laughs> ไอ้แว่นทำไมมึงเทรดทุนเท่าเดิมตลอดเลยวะทำไมไม่เปลี่ยนบ้างก็ไม่มีตังค์ไง <laughs> ก็เทรดเท่าที่มีอ่ะแล้วก็ generate เงินได้ขาดทุนก็หน้าแตกเท่านั้นเอง ลองดูแล้วกันเทรดได้ก็ดี เตรียมไปเที่ยวสาวๆ <laughs> เทรดไม่ได้ก็หุงข้าวอยู่บ้านกินมาม่าแค่นั้นแหละ 27,000แล้วตอนนี้กำไร 27,000 มาโอ้โห 27,600 954.1 โอ้โหพุ่งไปแล้ว32,000 31,000เอากูจะพากไงดีจะดูกราฟหรือจะดูพอร์ตเอาไปโอ้โหไปแล้วฮะอย่างที่พี่บอกมันไปแล้วฮะมันมากฮะมันมาก
คลิปที่พวกเรากำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นการแชร์ความรู้เทคนิคการเทรดของพี่จากประสบการณ์จริงในตลาดหุ้นโดยใช้ทฤษฎี Elliott wave ไม่รับสอนเทรดไม่เปิดคลาสเก็บเงินไม่มีกลุ่มไลน์เก็บค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นไม่รับรีวิวครีมหน้าใสเหมือนณเดชน์ด้วยนะอ่ะและอย่าลืมเจอกันเลี้ยงเบียร์พี่ป๋องหนึ่ง
มาดูกราฟในช่วงเช้ากันนะครับ ตอนนี้ตอน 10:10 น.เนาะพอดีพี่เพิ่งทำธุระส่วนตัวเสร็จนะครับ อาบน้ำอาบท่าบีบสิวโกนหนวดนะมีโกนหนวดเสือกบาดปากอีกนะ <laughs> ก็เลยทำให้ช้านะครับ ตอนนี้ 10:10 น.ตอนนี้ราคาในภาพใหญ่เนาะของ 240 นาทีเนี่ยราคาลงมาถึง target โซนไกลตามที่แผนในกลุ่มของเล็กที่วิเคราะห์ไว้แล้วเนาะที่มองว่าราคาจะถึง target โซนใกล้ก็ถึง target โซนใกล้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ week ก่อนนะครับแล้วเราก็หาจังหวะในการเข้าซื้อตอนที่ราคา rebound จาก target โซนใกล้เพราะระวังอาจเกิดแรงซื้อดีดกลับเป็นระยะเมื่อราคาถึง target โซนต่างๆเส้นสีเขียวตรงนี้ฉะนั้นโครงสร้างในภาพใหญ่อะยังอ้างอิงการวิเคราะห์สถานะคลื่นเซตเหมือนเดิมนะจากคลิปวิดีโอก่อนใครไม่ได้ดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ description ให้แต่ตอนเนี้ย Day trade วันเนี้ยคือเราจะมาวิเคราะห์ที่ segment ย่อยคือ segment นี้ฮะตรงนี้นะที่พี่เมาชี้ถึง low ปัจจุบันตรงเนี้ยเราก็จะรอให้ราคา rebound เพื่อลงต่อเพราะเนี้ย key อยู่ที่ว่ามันจะ rebound ไปไกลแค่ไหนนั่นแหละ นะครับทิศทางยังมองเป็นทิศทางลงนะ แต่จะอยู่ที่ว่า rebound ไปแรงแค่ไหนถ้ามองว่า rebound แรงเราจะเข้าแต่ถ้าเกิด rebound เพื่อลงต่อในระยะสั้นเราไม่เข้า15 นาทีมีสัญญาณของการดีดตัว ขอดู5นาทีหน่อย5นาทีมองแนวตรงนี้ฮะพี่ให้เงื่อนไขตรงนี้นะถ้า2แนวนี้ ยังไม่ยืนเหนือนะครับ2แนวนี้ยังไม่ยืนเหนือมองจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อเนาะมองจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อ ถ้า2แนวนี้ยืนขึ้นได้เนี่ยพี่มองว่า target การเด้งขึ้นเนี่ยอย่างน้อย gap มันนะน่าจะถึง959โดยประมาณนะแล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะสั้นหน่อยแต่น่าจะถึงตรงนี้นะครับ957โดยประมาณเนาะฉะนั้นเงื่อนไขของการจะเล่น follow หน้า buy นะในมุมมองพี่คือ 1 ย่อมาแล้วต้องห้ามหลุดนี่นะครับประมาณโซนนี้ไม่ควรหลุดนะถ้าหลุดปุ๊บเรา follow short แต่แนะนำ follow short ใน position ที่น้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดย่อมาแล้วไม่หลุดเกิดการเด้งกลับมอง2แนวนี้เป็นแนวต้านเนาะตอนนี้การเทรดสวนเทรนนะตอนนี้อาจจะได้เปรียบแต่มันจะเป็นการสวนเทรนแค่การ rebound เท่านั้น อ่ะตามติดกันต่อได้จังหวะในการ action เดี๋ยวอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เล่ม 3 Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
ตอนนี้ราคาหลุดที่ 947.98 มาแล้วเนาะแนวเนี้ยที่พี่บอกนะครับหลุดลงมาละแต่เป็นการหลุดที่ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะฮะถ้าจะ follow short ตามเนี่ยเพราะมัน เนี่ยฮะ มันเป็นจังหวะของคนถือมากกว่าเนาะถ้าจะ short ลงมานี่พี่เสียวมากเลยนะครับที่มันจะดีดกลับ ยากอยู่นะครับรู้อยู่ว่าทิศทางมันลงอะแต่จะไป action แถวเนี้ยมันก็กลัวติดเนาะ จะเล่น rebound ก็ไม่รู้ว่า rebound ไปอีกแรงแค่ไหนเพราะทิศทางมันยังลงอยู่อย่างเงี้ยครับ มีความกวนตีนสูงนะ มาตอนนี้ราคายืนเหนือ 947.98 นะครับแล้วก็ชุดที่ทิ้งตัวลงมาเนี่ยมันเหมือนเคลื่อนที่ครบ loop ด้วยราคาน่าจะเกิดการเด้งขึ้นนะที่ว่าสวนเทนอีกแล้วกู <laughs> สวนเทนทีไรแม่งเสียวทุกทีนะหยอดหน่อยแล้วกันถ้าเคาะตัวนี้คือ 949.2 นะครับ30 คอนด้วยทุน 300,000 เนาะ 949.4 เลยฮะ30 คอน ไปแล้วฮะ 949.4 นะครับ เอาละฮะดีดละฮะตอนนี้ ดีดขึ้นยืนเหนือ EMA เส้น 21 แล้วนะครับเส้นสีเหลืองมอง target การเด้งขึ้นตัวนี้น่าจะเกิดการ rebound ขึ้นจริงๆนะครับน่าจะ rebound ละตอนนี้กำไร 6,000 นะฮะ 6,000 แล้วช่วงนี้มือขึ้นนะฮะ <laughs> ช่วงนี้สวนเทนแล้วมือขึ้น อ้าวมันดีดไปแล้วนะครับอัดวิดีโอไม่ทันนะครับกูกดมือถือเล่นแป๊บเดียว <laughs> แล้ว time frame 1นาทีเหมือนจะมีการครบ loop ด้วยอาจจะเกิดการย่อลงมาก่อนครับอาจจะย่อลงมาสัก951อะไรเงี้ยย่อลงมาก่อนของ time frame 1นาทีนะครับชุดปาดขึ้นไปนะครับแต่ loop ของ time frame 1นาทีมันครบอ่ะมึงก็ไปไม่ได้อยู่ดีอ่ะ1นาทีรอย่อนะครับเนี่ย EMA แถวเนี้ย มาแล้วครับพี่น้องเตรียมพุ่งนะอย่างที่พี่บอกนะฮะเกิดการปรับครบ loop ล่างเพื่อจะดีดขึ้นแล้วนะฮะไอชุดเนี้ยพี่มองว่าขึ้นละการขึ้นครั้งเนี้ยจะเข้าไปอยู่ในโซนของ952แล้วนะ เอาแล้วครับมาแล้วฮะ time frame 1นาที 952.20 ไหลขึ้นไปอยู่ในโซนระหว่าง 954 แล้วฮะโอ้โหทดสอบ EMA ตัวนี้พอดีฮะถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้ครับ time frame 1นาทียังไม่ครบ loop ครบ cycle ฮะตอนนี้แต่ย่อลงมามึงอย่าหลุดนะหลุด 951 นี่หน้าแตกเลยนะ20แล้วฮะ 953.20 ไปแล้วฮะตอนนี้มองไปที่ 954 ตอนนี้กำไร 24,000 ฮะ 24,000 25,000 25,200 25,200 ฮะตอนนี้ ไปโอ้โหไปแล้วฮะตอนนี้ 954.00 อย่างที่บอกนะฮะไปถึงยังไงก็ไปถึงโอ้โห มันยังไม่แตะกันดีๆเลยอ่ะมึงทิ้งตัวลงซะละกูพากไปก่อนแล้วเนี่ย <laughs> ไปยากไปเย็นเนาะไอ้954เนี่ย <laughs> กูนี่จะหงุดหงิดแล้วนะเนี่ย time frame 1นาทีเริ่มมีสัญญาณของการพักตัวนะครับกูลุ้นจนเกร็งคอไปหมดแล้วเนี่ย ถึงแล้วมันจะพรวดขึ้นไปเลยนะครับ ถึงนะถ้ามันถึงนะพี่มองว่ามันจะพรวดแล้วขึ้นไปทดสอบไอ้ EMA ตรงเนี้ยครับสีม่วงตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเส้นแปะไว้พี่คิดว่าอย่างนั้นนะนี่ขอเปลี่ยนสี เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยพี่ว่าถ้าเกิดมันพรวด954มันจะเด้งไปที่ 955.42 ได้เลยนะ ไปแล้วฮะ 953.7 953.8 27,000แล้วฮะตอนนี้กำไร 27,000 มาโอ้โห 27,600 954.1 โอ้โหพุ่งไปแล้วฮะ32,000 31,000เอากูจะพากไงดีจะดูกราฟหรือจะดูพอร์ตเอาไปโอ้โหไปแล้วฮะอย่างที่พี่บอกมันไปแล้วฮะมันมากฮะมันมาก <laughs> อุ้ย time frame 1นาทีเหมือนจะครบ loop นะครับท่อนนี้ฮะไปหาท่อนนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเกิดท่อนนี้มาหาท่อนนี้นี่คือครบแล้วขอดู time frame 5นาทีนิดนึงฮะ5นาทีก็ครบ loop แล้วฮะอาจจะต้องพิจารณา take profit แล้วนะครับ อันนี้อาจจะต้องออกแล้วนะครับ close นะครับ volume 30 con ออกเลยนะครับ เอาไม่ match นะครับเอาไม่ match กูก็ cancel ออกก่อน short close กำไร 26,000 นะครับ 953.8 volume 30 con นะครับ ออกเลยฮะ short close short โอเค match ทุกออเดอร์แล้วนะครับ ได้กำไรมาทั้งหมด 26,400 นะครับ เดี๋ยวกล้องนี้มันจะตัดละพอดีแบตมันจะหมดเนาะเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปตลาดอีกทีนึงในช่วงท้ายตลาดตอนเย็นหรือถ้าระหว่างวันพี่มีจังหวะในการเทรดจะอัดวิดีโอบันทึกการเทรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เล่ม 3 Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
มาตามติดกันต่อนะครับโฟกัสหรือยัง โอเค ตอนนี้ตอน สองทุ่มครึ่งเนาะ <laughs> มาดึกอีกแล้วไอ้แว่นตอนแรกว่าจะลืมแล้วนะอัดวิดีโอไว้เนี่ย <laughs> กะจะนอนยาวแล้วตะกี้ไม่อาบน้ำด้วยนั่นเนี่ย จะรู้สึกว่าเสียดายก็เสียดายนะครับเสียใจก็เสียใจเหมือนกันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกมาโดยตลอดว่าขาลงมัน <laughs> ยังรุนแรงเนาะไอ้ที่เราเล่นเนี่ยเล่นแค่ rebound ใช่ไหมครับ ทุนของเราตอนเข้าซื้อก็คือ 949.4 นะครับอยู่ตรงนี้เนาะประมาณแท่งนี้นะครับ 949.4 แล้วหาจังหวะออกที่ 953.8 อ่ะประมาณตรงนี้ประมาณเส้นเหลืองตรงนี้ นี่นะครับ 953.8 นั่นแสดงว่าเรากินช่วงที่ราคา rebound ช่วงนี้ครับ แล้วก็หลุดตรงเส้นเหลือง นะครับแล้วก็ราคาก็ทิ้งตัวลงมาถึงช่วงนี้ประมาณสัก4 โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นแก๊ง4 โมง เอาใหญ่เลยฮะ <laughs> เดี๋ยวลากกราฟไปดูนะ time frame 5 นาที โอ้โหเอาใหญ่เลยฮะ ลงปุ๊บเลยถ้ากลุ่มโอ้โหเนี่ยอันนี้เลื่อนยังไม่สุดจอนะเนี่ย โอ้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 โหโหแม่เจ้ามึงจะลากไปไหนเนี่ยลากไปเบตงหรือไงเนี่ย <laughs> ก็คืออย่างที่พี่บอกเสมอนะครับว่าเทรนหลักมันยังเป็นเทรนขาลงเนาะ ไอ้ที่เราเล่นมันเนี่ยมันเป็นเพียงการเล่นเพื่อ rebound อยู่ที่ว่า rebound มาก rebound น้อยแต่วันนี้มันโชคดีเราโชคดีตรงที่ว่าเราได้ rebound ที่ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งก่อนที่มันจะลงโคตรพ่อโคตรแม่ลง <laughs> สิ่งที่เราวิเคราะห์ถูกต้องนะครับก็คือการเคลื่อนที่ครบ loop ครบ cycle มองว่าเป็นการ rebound นะครับมองว่าจะทะลุ2แนวนี้เนาะ 952.07 กับ 954 มองว่าทะลุปุ๊บมันจะไปหา 955.42 แต่ปรากฏว่ามันไปไม่ถึงไอ้ตัวนี้พี่หน้าแตกเพราะว่าเราดูที่ time frame 1 นาทีและ 5 นาทีมันครบ loop ตรงนี้ซะก่อนแล้วก็เกิดการทิ้งตัวลงหลุด 954พี่ได้ขายที่ 953.8 นะครับก็ถือว่าโชคดีไปที่ได้ขายออกก่อนที่ราคาจะกลับทิศ นี่นะครับทุนของเราที่เราเข้าซื้อตอน 10:35 นะครับเปิด long position ไปจำนวน30 con นะครับ30 con ที่ระดับราคา 949.4 นะครับด้วยทุนอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มาปิด position อีกครั้งหนึ่งตอน 953.8 ตอนแรกจะปิด 93.5 แล้วมันไม่ match ก็ถือว่าโชคดีนะครับได้ปิดที่ราคาสูง 93.8 ที่30 con 30 con นะครับก็คือ match ทุกออเดอร์นะครับวันนี้ทำกำไรไปได้ทั้งหมด 26,400 บาทนะครับ 1 2 3 4
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2
3 4 5 6 กำไรที่เราได้ครั้งนี้มาคือ 26,400 บาท Day trade เฉพาะในช่วงเช้า และเป็นช่วงที่ตลาดกำลัง rebound และโชคดีมากๆ ใช้คำว่าฟลุกดีกว่า ออกปุ๊บราคาไหลลงป้าบเลย พอนั่งนับเงินสดเนี่ยมันจะมี feeling คล้ายๆเวลาเราโคจรไปที่อโคจรอะ <laughs> พวกผู้ชายก็จะรู้ดี เราก็จะเจอผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาจะพยายามตั้งคำถามกับพวกเราว่า พี่คะเลี้ยงหนูได้ไหมคะเดือนละ 20,000 30,000 พวกนางมารร้ายในคาบนางฟ้าเนี่ยพี่คะเลี้ยงหนูเดือนละ 20,000 30,000 ได้ไหมคะเราต้องรีบตอบกลับไปว่าจะพอเหรอ พอสิคะพี่ กูเนี่ยจะพอให้มึงเหรอ